คุณผู้ชมครับในยุคที่ธุรกิจหลายๆธุรกิจได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ใช่ไหมครับดังนั้นนะครับทิพยประกันภัยจึงจับมือร่วมกันกับบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมลงนามบันทึกข้อตกลงช่วยเหลือ SME ด้าน การประกันภัยเพื่อบริหารความเสี่ยงในยุคที่ธุรกิจเนี่ยได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับโดยดร.สมพรสืบถวิลกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททิพย์กรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชนและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนครับร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU โครงการบสย.ผนึกกำลังบมจ.ทิพยประกันภัย ผลักดัน SME ไทยมุ่งสู่ความมั่นคงทางธุรกิจกับคุณวสุการวิสารสวัสดิ์รักษาการผู้จัดการทั่วไปบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสย.เนี่ยนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือแล้วก็ส่งเสริมผู้ประกอบการขนาดกลางและก็ขนาดย่อมหรือ SME รวมถึงการให้ความรู้ในด้านการนำประกันภัยไปเป็นเครื่องมือบริหารความเสี่ยงต่างๆของกิจการนะครับรวมถึงการลดต้นทุนในการทำประกันภัยสำหรับกลุ่ม SME ให้ในราคาพิเศษเลยและก็เพื่อเป็นการลดภาระในภาวะที่เศรษฐกิจได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ส่งผลให้กลุ่มธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนั้นต่างได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากครับ ทั้งนี้นะฮะโครงการบสย.ผนึกกำลังบมจ.ทิพยประกันภัยก็ผลักดัน SME ไทยมุ่งสู่ความมั่นคงทางธุรกิจเราหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกของบสย.ในการดำเนินธุรกิจสามารถฝ่าฟันวิกฤตเศรษฐกิจนี้ไปได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไปด้วยครับ
ก็เป็นความร่วมมือจาก2หน่วยงานหลักในการช่วยเหลือประชาชนด้วยนะครับ
ใช่ครับ